ร้อมกินแล้วค่ะทุกคนวันนี้จูนทำตำแตงนะคะใส่ปูม้าแช่น้ำปลาแล้วก็ปูแป้นแช่น้ำปลาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามากวักจ้ะตอนนี้บ่าย 4:30พี่น้องค่ะจูนตำหมักแตงค่ะใส่อีปูม้าแช่น้ำปลาอีปูแป้นแช่น้ำปลาแล้วก็จูนทอดนี่ค่ะปลาทูไทยค่ะ แซ่บมาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ The time now 4 p.m. 30 minutes. I'm going to have spicy cucumber salad with raw blue crab and raw Varuna, yeah, Varuna crab. I will give you exactly name. Come join me, come come. มาพี่น้องสิลุยละจ้ะอยากกินอันนั้นปูม้าสดค่ะเพราะว่าจุนแช่น้ำปลาค่ะข้าวเหนียวอันเก่ามาเสียมากินกับปลาทูพี่น้องปลาทูสดปลาทูสดปลาทูหนึ่งแบบแช่แข็งเอามาจากเมื่อประเทศไทยใช่พี่น้องจูนอันสั่งซื้ออยู่เยอรมันแม่จ้ะเนื้อยังสวยข้าวเหนียวมาพี่น้องมากินอาหารอีสานบ้านเรากับจูนปลาทูข้าวสวยก็มีข้าวสวยนี่คั่นคือเฮ็ดให้แมวกินนะจ๊ะแซ่บ <laughs> ป้างตำหมักแตงเครื่องนัวพี่น้องก้ามปูม้าสุกน้ำจีนมาลวกกระสุนกับจูนค่ะติดฟันแล้วพริกแห้งติดแขวดีดีไปซื้อเมื่อวานค่ะโอ้ยแซ่บ ผักบุ้งเฉาตู้เย็นไม่เป็นไร จูนกินได้ สดสดซิงซิง น้ำปลายี่ห้อนี้คือเข้มมากแท้ แซ่บพี่น้องค่ะ ได้กินอาหารบ้านเฮานี่ รสชาติ ปูแป้นสดๆ ไข่เต็มท้อง พรุ่งนี้ก็เดินทางแล้วค่ะ ไปบ้านปู่บ้านย่า บ้านพ่อปู่แม่ย่า เอาข้าวเหนียวจิ้ม ไข่เหลืองๆ มันเหลืองๆ <laughs> ว่ามันไข่ บอกช่วย โอ้ยหยิบขึ้นยากแท้ ปลาทูนี่แหละ ครับ ปลาทูอร่อยมันดี มื้อนี้พากันอยู่บ้านค่ะ พุ่นละยามมื้อแลงจักหน่อยพุ่นละค่ะ6 โมงทุ่มหนึ่งพุ่นละ แฟนจุนกลับมาจากไปแลนก่อนค่ะ จังสิออกทางนอก อยู่นี่มันค่ำสาก ข้าวเหนียว ยุ่มยาก สดเอากันนะ ส้มจักหน่อยค่ะเพราะจุนมักตำส้ม <coughs> โอ้ย น้ำเข้าผิดซ่อง <coughs> โอ้ยพี่น้อง กินยาก กึ่งเหยิงกึ่งหยาง <coughs> ของแซ่บๆนี่แหละกินยาก <coughs> ขอโทษค่ะสำลัก <coughs> แป๊บนึงเนาะค่ะเนาะมาต่อจ้ะมันเข่าผิดซอง สำลักเลย <coughs> น้ำตาท่วมจอแล้วจูนมาที่นี่เอ้า <laughs> จุนทุบแล้วค่ะ ทุบมันต้องกินง่ายพี่น้อง เนื้อหลายฮักยังค่ะ สังหาร ให้มันหมด โอ้ย มันจังสิบ่เคี่ยงค่ะ เล่มกินให้หมดก่อนค่ะ เนื้อปูสวยๆ กินไปนำ เช็ดมือไปนำ <laughs> โอ้ย เนี่ย มันคักบัดทีนี้ เอ้า <laughs> แทะก้ามปู ดีอยู่ค่ะ เปลือกบาง มันก็เลยกินง่าย มึงพี่น้องคะ จูนสิเล็มนี่ แล้วจูนจะได้ขอลาเนาะค่ะเนาะ สินั่งจัดการนี่ โอ้ย <laughs> เกือบตายคาพาข้าวพี่น้อง สำลัก โอเคค่ะ คลิปนี้จูนก็มาทักทายส่ำนี้จ้า เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ